แล้วเลเวลคุณผู้ชมดูครับ อีกทีมเลเวล4ครับ คือผมเลเวล9
เอางี้ดีกว่าลองคิดดูว่า7 นาทีได้โล่บล็อกพร้อมโพสที
พอไหมล่ะ เราทำการกินซีเรียลกันฮะเพื่อนนี่แบบว่า stack รัวๆผมนี่ครับ นี่ครับ stack หมดเลยครับผมเรียบร้อยฮะ ตอนนี้แล้ววิ่งใส่แม็กบัตก่อนแล้วสับหนึ่งครับผมไป2แน่นอนหมดแน่นอน2ก่อนเลยทีนี้สนุกกูแล้วล่ะ เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลาย ซึ่งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่มแดนไกลนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอเล็กศักดิ์นะครับผมรับหน้าที่บรรยายคุณต้นนะผมในเกม Hero of
Enemy hero missing from top.
Newerth นะฮะ ซึ่งวันนี้ฮีโร่ที่เราจะมาเล่นกันนะครับเป็นฮีโร่ขวัญใจของใครหลายคนมันหลายคนเพราะว่าหลายคนรอลาดนะครับผมซึ่งตัวนี้มันคุณสมบัติมันถูกต้องเขาเรียกว่า มีทุกสิ่งที่คุณอยากจะลาดนะครับผมเพราะว่า skill ulti ของเขาเมื่อ ทุบนะผมมันจะรู้สึกสะใจ อันนี้แหละที่เขาชอบกันนะ บางคนก็รู้สึกว่า มันแบบมันๆน่ะแล้วดู skill ต่างๆนานาครับผมโคตรว้าวดูดิโอ้โหตัวละครนี้ถือว่าเป็น ตัวละครหนึ่งที่แบบ skin เยอะนะครับผมไม่เรียกว่า skin ดิเขาเรียกว่าอวตารเยอะนะฮะและวันนี้นะครับผมรีจินแนของเรานะผมมากับคุณต้นเช่นเคยครับผมกับผมอเล็กศักดิ์รับหน้าที่บรรยายครับผมผู้ชม ไอ้นี่มันเดือดกันว่าเฮ้ยขอฟาร์มวันนี้ โอ้ วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรกันครับคุณจักริดครับ
จะมาฟาร์มแบบว่าโคตรเร็ว
ใช่ครับผมเราจะมาฟาร์มแบบเร็วที่สุดเท่าที่ลีจิแนเคยมีในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับผม ขนาดนั้นเลยวะเฮ้ย กูขายให้ไปเยอะไปปะวะ
เฮ้ยไม่เยอะหรอกเนี่ยแหละเร็วที่สุดแล้ว
กำลังดีนะ
กำลังดีกำลังดี
<laughs>
เร็วที่สุดในโลกอะ
จริงเหรอเร็วขนาดนั้นเลยปะ ก็เอาอะไรก่อนดีอ่ะชิ้นแรกก็โอ้
คลิปตายคลิปตายแล้ว
ถ้ามึงตายก็คือจบ
อืมอืม เรียบร้อย
<laughs> ถ้าตายโอ้
มึงอ่อนแอจังวะ
ยไหวไหมเนี่ยดู step การฟาร์มนะครับผม step การฟาร์มก็จะไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของการ ค่อยๆฟาร์มแบบเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบครับ จะพยายามให้เพื่อนช่วย stack creep นะผมเป็นทางด้านของKeeper of the Forest เอ้ย Keeper ดิไม่ Forest เนาะ
เอ้ยชิปเปอร์ชิปชีชิป
Forest เฉยๆ Chipper เจ้าหนูที่มันยิงกระสุน
ชิปเปอร์
missile ครับคุณผู้ชม
เออหนูจรวด
หนูจรวดครับผมตัวนี้เขาสามารถ stack creep ได้พร้อมกันถึง
ห้ากองครับผม
ชอบ แม่โยนไปให้ก็เอาหมดแล้วตอนนี้ ซึ่งถ้า5กองนะครับผมพร้อมกันเนี่ยมันจะแบบทำให้รีเจนนั้นฟาร์มเร็วมากๆแต่ข้อเสียก็คือนี่แหละครับที่คุณผู้ชมเห็นนะคือกูฟาร์มไม่ไหวฮะ
เฮ้ยไหว ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ไหวนะไหวนะไหวนะ
ดูไม่ไหวที่ไหนเห็นไหมปั่นรัวๆปั่นรัว
ไปรัวๆครับผม
ๆไงเรียบร้อย skill หนึ่งนี่ไม่ต้อง
สุดยอด
up เลยเดี๋ยวค่อยใช้
ใช่ไหมเอา skill 2ไว้พุ่งชนเดียว
โลบล็อกมา4นาทีไปเล็กไป 4 นาทีไป
อ่ะ 4นาทีโลบล็อกไปแค่นี้ไปแค่นี้พอ
แต่ไม่ต้องคิว เออแค่นี้พอเอา
ไม่ต้องเอาคิวนะครับบอกไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวหาหลายคนหาว่าเฮ้ยก็ปกติแล้วคิวแบบต้นเกมก็ 4-5 ตัวมันก็เกิดดีว่า ไม่นะครับผมเกมนี้เราจะไม่คิวจนจบเกมแล้วก็แพ้ไปเลยฮะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ฟ้าไม่ดูแล้วเราก็กดคอนนะฮะไม่ให้เด็กมันรู้ว่าเรารวยอย่างเดียวพอละ
ไอ้ชิบหายมึงเป็นเปรมชัยเหรอล้อเล่นล้อเล่นอยู่ป่าอยู่ป่าไม่เกี่ยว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 
Hero missing.
เราจะค่อยๆฟาร์มครับผม creeper เราจะทำหน้าที่ในการ stack creep นะครับโดยการยืนเป็นสี่มุมเมืองครับแบบนี้ฮะแล้วก็เขาเรียกว่ายิงเนี่ยยิงอย่างเงี้ย
ดูจริงๆจะยิงกอง ยิงนี่เลยนะเดี๋ยวรอจะทำให้ดู
เอาฮะนี่คือคู่หูที่เขาเรียกว่าต้องมาเป็นองครักษ์พิทักษ์เรานะครับผม
โอ้เล็กเลเวลให้ดูเลเวล
ให้ดูเลเวลผมเลเวล8อะครับพอไหมอ่ะแค่นี้พออ่ะหลอนเลยหลอนเลยถึงขั้นหลอนเลยเอาให้ฟันก็เหนื่อยแล้วอะแค่ฟันก็เหนื่อยแล้วเอาเดี๋ยววิ่งครับผมช็อตนี้แตกหนึ่งสวยพี่สวย นี่ไง แล้วเลเวลคุณผู้ชมดูครับ อีกทีมเลเวล4ครับ คือผมเลเวล9มึงแบบว่าเหมือนเราใช้เติมบัตรนะครับผม <laughs> เหมือนแบบ ไม่อยากจะเล่นกับมึงแล้วมึงแม่งโปรอ่ะมึงไม่ใช้บัตรอ่ะ มึงไม่เติมบัตรทูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็ดูดิเวลมึงแบบ แลรี่เวล4นะครับผม อ่ะถ้าแบบพูดไม่แบบไม่เข้าข้างมากก็แล้วกันอีกทีมนึงเลเวลเยอะๆก็มีเลนกลางนะครับผมเป็นทางด้านของ กันเล็ตนะผมก็เลเวล7นะฮะ มันก็ไม่ได้ต่าง ก็กับเลเวล4เท่าไหร่อ่ะจริง แล้วดูครับผมของเราครับตอนนี้ GPM เราดีดขึ้นไปที่800แล้วนะครับผม ย
เดี๋ยว 600 600
ังไม่พูดให้ก่อนให้ตื่นเต้นไง
อ๋อ
โอ้ยเพื่อนโดนโอ้ยเพื่อนโดน แต่ว่าไม่ต้องห่วงโพโตคีเนี่ยเอาจริงนะถ้าเราไม่เอาโรบล็อกอะเราได้โพโตคีเลยครับ
ใช่ใช่
เพราะโรบล็อกราคาถ้าโพโตคีนะครับผมราคาเท่าๆกันเลย
แต่ว่าถ้าเอา Portal Key มาเราจะฟาร์มไม่ได้ไงเราจะฟาร์มคลิปใหญ่ไม่ไหว
ใช่เราต้องเดินเกมแก๊งเลยถูกปะ
ใช่
อาจจะต้องแบบไปลำบากตากตรำครับผมเดินธุดงค์ออกป่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สายของเรานะฮะ
เอางี้ดีกว่าลองคิดดูว่า7 นาทีได้โล่บล็อกพร้อม Portal Key
พอไหมล่ะ
คุณจะรู้สึกยังไงในเมื่ออีกทีมได้เพิ่งได้แค่รองเท้าอันเดียว
ใช่คุณ ใช่
อ่า เรามีโล่บล็อกพร้อม Portal Key นะ
ใช่
เนี่ยเงิน2,000เนี่ยแตกนี้3ปั๊บฟาร์มได้เลยครับผม
ใช่อีกทีมนึงยังไม่มีใครมีรองเท้าเป็นชิ้นเป็นอันเลยจริงอ่ะเฮ้ยมีทางด้านของนินจานะผมคนเดียวเท่านั้นฮะ อ่ะเรามาไล่ดูฮีโร่กันนิดนึงดีกว่านะครับผมก่อนที่เราจะมาลงลึกเรื่องของการฟาร์มไปต่อฮะเฮ้ยมันมายุ่งกับการมันมาฟ้งเราเฮ้ย
มันรู้ได้ไงวะ เฮ้ย
มึงเอาเลยเพื่อน ดึงมาเดี๋ยวดึงมาเดี๋ยวดึงมาเดี๋ยวก็มาเลยครับผมฟินซูมแล้วผมอัดหลังหนึ่งทีเราดูครับผมรอต่อให้ก่อนนะตอนนี้ ขอฟาร์มก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้หรอกครับผม รีบได้ photo key ก่อนนะฮะ เนี่ยมันฟาร์มไหวนะคุณผู้ชมผู้ไวจริง
นะถ้าเอาเพิ่มทีมาก่อนเราจะฟาร์มไม่ไหวเว้ยใช่ป่ะ
ใช่
เสียเลือดเยอะมากนี่คือแบบโอ้โหเบื่อครับรวยเกิน
ชิลจัด
GPM 600แบบ
เบื่อครับ เอาฮะเรามาดูฮีโร่ดีกว่านะครับอีกทีมหนึ่งนะครับนำทัพโดยทางด้านของนินจานะครับผมแรลลี่ครับโอ้โห แรลลี่นี่บอกได้เลยว่าทุบหน้าสั่นนะผมถ้าเลเวลเขานำนะครับแต่ขอโทษทีก็ห่างกันประมาณ2เกมอ่ะ ก็เขาเลเวล5ตอนนี้เราเลเวล10นะครับผมแล้วก็มีแม็กมัสคอยเดินเกมของอีกทีมนะฮะเป็นขั้นของการเลดก็ อาจจะเป็นในส่วนของตัวแก๊งๆหน่อยนึงกาเดเตอร์ก็ carry มาก็เกิดโหดเหมือนกันฮะ แต่ทีมเราครับผมก็คัดมาเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับผมใครไม่ใช่คนไทยไม่ให้เล่นนะดูสิครับผมแมริเคนอย่างเงี้ยฟินอย่างเงี้ยมันแบบว่ามันต้องอยู่เดียวกันอ่ะมันคือ hard carry นะคุณผู้ชม2ตัวนี้ครับแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะก็อยู่ได้แหละครับผม ปกติจะเคยเห็นมากกว่านี้นะ
ไปคิวหน่อยดีกว่าไปเดี๋ยวจะเหงาเอาเป็นว่า7 นาทีพอตคี อ่ะ8 ทีลองพอตคีโลบ็อกรองเท้าครบละครบ
ครบแล้วจริง พอแล้วจริง มาริเคนครับผมชิปเปอร์นะครับ โอ้โห ฟิน มิจิเน่เหรอตัวเราอาจจะเป็นตัวเดินเกมที่คู่กับทางด้านของ ชิปเปอร์นะครับผม เพราะว่าตัวอื่นก็ ยังเขายังไม่เดินเกมเท่าไหร่ครับผมเขายังประจำเลนกันอยู่นะตอนนี้แบ็กสมิธบอก stun ไปหนึ่งทีผมแล้วเราเดินทางมาที่เลนบนตีหนึ่งทีแล้วฟินซูมเรียบร้อยผมหลังแอนฮะ แม่จะโชว์ stun หลอกไว้แล้วนี่ครับผมการเลดวิ่งล่าครับผมแล้วดูนินจาเข้ามาเติมเสริมเติมแต่งแต่ว่าเราเข้ามาคอทุบไปหนึ่งครับผมตอนนี้ต้องตีหนึ่งทีสลับปรับเปลี่ยนสลับปรับเปลี่ยนนี่ครับผมโอ้โห skill หนึ่งทีเดียวก็เกินพอ เฮ้ยคือแบบเข้าไปคอปุ๊บจบเลยปิด job นะครับผม ตายหมด เอาครับเรามาไล่ดู skill กันดีกว่านะผมเหลือใครหลายคนแบบว่าเล่นกันยากนะแม่
เลย
มี level bug วะ กูบอกเลยมึงรอโดนด่าแน่เลย
หมายถึงทีมกูไงทีม
เอาครับเรามาดูเลเวลกันดีกว่านะครับผมเอ้ยไม่ใช่ skill
skill ใช่ไหม skill หนึ่งก็เป็น skill call แล้วกันทำให้ศัตรูเข้ามาตีเรานะฮะแล้วก็ทำให้เราถึกขึ้น
อ่าฮะ
skill 2ก็พุ่งไปทำ damage ตาม damage ของเราเลยลดพลังโจมตีของทีมด้วยของศัตรูด้วยที่โดนชนเนาะ skill 3ก็ควงนะปั่นทำ damage ulti ก็ทุบเวลาเลือดศัตรูน้อยกว่า600 damage 600หน่วย นะที่เลเวล16นะครับก็จะตายเลยแต่ถ้าไม่ตะเลือดมากกว่านั้นก็จะโดนเป็น damage เวทแทนไม่แรงฮะ
ส่วนติก็ฟาดฟันนะผมบอกอย่างไรประมาณนั้นนะคือเอาหลักๆคือที่ใช้ skill 3อ่ะ มันเป็นเพราะว่าโอกาสมันเกิดขึ้นน้อยแต่เกิดขึ้นแล้วมันแรง หรือว่ามันตีครบมันก็เกิดขึ้นแล้วครับผมใช่ว่าเกิดตีครบกี่ครั้งเนี่ยถูกป่ะ
อ่าใช่ 9 ครั้งครับนานเยอะไปหน่อยก็ถ้าดันกับคีปก็ดีอยู่กับคนไม่ค่อยดี
มีไหมเดี๋ยวนี้มีอยู่ไหม ใช่ มาครับผมตอนนี้ออกไปเป็นทางด้านของบัตรชาลิสนะครับผมเราทำการแลกเลือดเพื่อเติมมานานะฮะ มันทำให้เรานั้นสามารถ เขาเรียกว่ากระทุ้งทีมได้อย่างเมามันนะครับผมแหม เหมือนเราเริ่มมันคนเดียวตอนนี้ อ่ะในเมื่ออาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมตอนนี้อาหารเช้าเรามาแล้วฮะ เราทำการกินซีเรียลกันฮะเพื่อนนี่แบบว่า stack รัวๆผมนี่ครับ นี่ครับ stack หมดเลยครับผมเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฟาร์มไม่ไหวฮะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คือเราไม่ใช่แค่เรารวยคนเดียวเว้ยชิปเปอร์จะรวยมากๆด้วย
เพราะอะไรวะ
เพราะว่าลูกแก้ว เพราะว่าลูกแก้วเขาอัปเกรดได้ตัวละ10นะเว้ยแล้วเมื่อกี้ตรงเนี้ย10 กว่าตัวเลยนะเว้ยเท่ากับกองหนึ่งเขาจะได้เป็นร้อยเลยเว้ยเนี่ยกองเล็กเนี่ยอะกี่ตัวดูดิ
ลูกแก้วชิ ฮะ ชิปเปอร์ อ่าฮะ
เนี่ยดู เงินเขานะดูเงินนะ400 500 500
ชิปเปอร์มีลูกแก้วด้วยเหรอต้น
นี่ไง ดูดิ เนี่ยเห็นปะ
อ๋อต้องคลิกก่อน
เก็บล็อกเก็ตไง
อ๋อเกมล็อกเก็ต
แต่เนี่ยอันนี้หลุดไปแล้วอันนี้หลุดไปแล้วเชื่อมหลุดไปแล้ว
อ๋อ เกมล็อกเก็ตครับผมนึกว่าลูกแก้วแบบกลมๆอะไรเงี้ย
อ๋อลูกแก้วกลมๆมันจะได้8แต่ถ้าอัพเกรดล็อกเก็ตจะได้10
อ๋อ ของบาทก็มีค่าใช่ไหมตอนนี้
โอ้โห 2 บาทรวมๆกันก็เยอะอยู่
ในลูกอมฮอน3 ลูก ลูกอมฮอนได้3ลูก <laughs> แต่นี้ใครยังมีคนขายอยู่ไหมวะ แบบว่าลูกอมฮอน ไม่ค่อยเจอเลยเนาะ แต่ตอนเด็กๆเจอเยอะนะครับผม อาจจะเป็นเพราะเซเว่นยังไม่ทั่วถึงขนาดนี้มั้ง เอาครับเรามาต่อดีกว่าผมตอนนี้ผมเพื่อนเราโดนลุมประชาทัณฑ์แล้ววางไปถึงแล้วเข้ามาคอ3มาตอนนี้แล้วแรลลี่มาสไลด์ไปหนึ่งทีแล้วแรลลี่บอกอยากจะลองทุบแล้วไงว่าใครแค่มึงมานี่มาทีละคนเลยเพื่อนเอาตัวนี้แล้วกันนะผมตัวสำคัญนะแม่ยังแอบอยู่ในป่าดงพงไพรนะผมแล้วตัดป่าเอาเฮ้ย มึงไปไหนนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาลงล่างเหรอวะ
โอ้โห
โอ้ไม่ทันแล้ว
แม่ มึงอะไปคิดเยอะว่าเขาจะโชว์ช่ำ คนเราวิ่งตรงๆก็รอดแล้ว <laughs> ฟาร์มต่อดีกว่า
เนี่ยแล้วเราไม่ต้องกลัวชิปเปอร์เขาเวลน้อยนะเพราะเดี๋ยวเขาถ้าเขาน้อยสุดในทีมอ่ะเขากินสมุดเวลอันเดียวเขาจะตามเราพวกเราทันแน่นอน
อ๋อ
คือห้ามให้เขาดูดเวลเราเลยเว้ยเพราะเราจะได้เวลคนเดียว เพราะถ้าเวลเขาถ้าใกล้ๆเรามาดูดอ่ะตอนกินสมุดเวลอ่ะมันจะไม่คุ้ม
คือถึงแม้ว่าเขาน้อยเขาก็ไม่ต้องแก๊งไม่ต้องทำอะไรเลยรอแตกคีบอย่างเดียว
ใช่ รอเงินอย่างเดียวมีแค่เงินก็พอแล้วเกมนี้
อ่ะ
เดี๋ยวเราได้คาถาฟ้าเราจะไปวิ่งไล่สับแหละไล่หวดดีกว่า
สถานะการเงินของเขาก็ไม่แย่นะ
ออกเอง
มีเงินติดตัวในกระเป๋าถึง 1,200 บาทครับผมน่าจะออกของไอเทมมาแล้วล่ะตอนนี้ เพราะเมื่อกี้เห็นมี 2,000 ครับ ฟาด เลนบนมีเหลืองแล้ว วาร์ปมาไหมครับผมอยากจะแม่ใจมัน ต้องจดใจจดใจจดใจจ่อขนาดไหนไม่มาเนี่ย ฟาร์มต่อก็ได้วะหมดเลย
เดี๋ยวรอทาฟ้าก่อนเพราะว่าถ้าไปก็ได้แค่ตัวเดียวถ้ามีทาฟ้าคือเราได้ 5เลยไง
มึงเอาหมดเลย
เอาดิเอาหมดดิโอ้ตัวเดียวได้ไง
โอ้โห เอาเป็นว่าเราเขียนชื่อแปะไว้ก่อนแล้วกันนะผมว่าอันนี้เราจองนะฮะ แหมยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว ไอ้พวกเล่นบนทั้งหลายครับผมได้เวลาแล้วที่เราจะเตรียมพร้อมกันในวันนี้ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญพุทธบริษัททุกท่านท่านโอ้โหมันปลาอย่างนี้ รอดไหมเนี่ย กดอินวิสมาเลนกลางครับผม แม่การเล่นนี่ขอไปเอารูนที่เลนล่างแล้วกันฮะ รถม้าเขาเสด็จมาครับผมตอนนี้แล้วเรียบร้อยครับ ตายไปหนึ่งครับผมเป็นคีปเปอร์ฮะ
ทำเป็นเล่นเมื่อกี้มาฆ่าทีมเราทีมเราไม่ตายให้ฆ่ากลับ2ตัว
ใช่งงเหมือนกัน คือไมเคนไม่ตายด้วย แล้วเก็บไปอีกหนึ่งครับผมเป็นทางด้านของอีกทีมหนึ่งฆ่าไมเคนไปนะฮะ โอ้โหคาบอเลยว่ะ เกินไปนี่ครับผมแล้วคอไว้ฮะคลิปช่วยตีก็นับเหมือนกันนะผม skill 3ทำงานแล้วก็ทุบไปหนึ่งที หมด กูบอกเลยว่าหมดแล้วทีมนึงอะ ไม่รู้จะสู้เรายังไงแล้วเอาจริงนะ ผู้ชมเห็นไหมครับเลเวล17แล้วนะครับผม14นาทีเลเวล17ทางนั้นอีกทีมนึงเลเวล9ฮะ เลเวล10เงี้ย โอ้ ยาก
เจอแม็กมัดเหยื่อลมตรงนี้ว่ะเอ้เล็ก
เย็น อะไรนะ
เหยื่อลมตรงนี้ แม็กมัด ไม่รู้ว่าเขาจะโอ้โหวิ่งขึ้นเนินไปหาเลยไม่รู้
เขาจะมาปะวะ
warp ปะวะเขามี warp อ่ะ
ว้าเปล่ามันแบบเห็นมึงเจริญเติบโตงอกงามอะไรเงี้ยก็เลยแบบหนีดีกว่าไม่เอาละ
ไม่เป็นไรให้เขาไป
โอ้โห ทุกอาณาเขตมีที่ฟาร์มหมดแล้วผม ตอนนี้นะครับ15นาทีด้วยการฟาร์มอย่างเดียวครับผม GPM 700ไปแล้วนะครับ เฮ้ย มันไม่เท่าไอ้ตัวนั้นว่ะ
โอ้เลเวล
Golden Bell เราอ่ะต้น
อ๋ออันนั้น
รวยเกินแต่ท้ายเกมหมดประโยชน์
มันเป็นเกมคิวไงมัน คือต้องคิวใช่ไหมถ้าเราไม่คิวเราก็ไม่รวยแต่ตัวเนี้ยไม่ต้องคิวก็รวยไงเห็นป่ะเราคิวไว้เท่าไหร่
ใช่ อะไรฮุกมานี่โอ๊ยแตะหลังแตะหลังแต่เนื้อต้องตัวเฮ้ยเดี๋ยววิ่งไปก่อนหนึ่งทีผมลด damage ครับ ตายนะบอกไว้ก่อนเลยตายนะตายนะกลับดีกว่าครับ
มาพร้อมแล้วเล็กเราพร้อมแล้วตอนนี้เลเวล18แล้วฮะ
เฮ้ยฟิน มึงจะออกอะไรเพื่อนคาถาฟ้า รวยเกินเหรอคุณผู้ชมไม่รู้จะออกอะไรครับผม แม่ <laughs> ออกอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะผมคาถาฟ้า2อันแม่งเลย เราอยากทุบ 2 ตัวฮะ
นินจาได้แยกร่าง
ล้อเล่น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  มาเป็นรองเท้าครับผมในนาทีที่16นะ
ใช่
มึงไม่ได้ออกผิดใช่ไหม
เปลี่ยนรองเท้ากดเลย อ๋อเอามาแกะเอามาฟาร์มแล้ว
อ๋อ
คือคนมันรวยมึงจะเปลี่ยนของตอนไหนก็ได้เว้ยเล็ก
เออ จริงออกโคเด็ก
รองเท้าลมมันฆ่าห้าไม่ได้นึกออกป่ะมันจังหวะตีมันก็ต้องรอเวลาโดนตีมันจะวิ่งช้าแต่ถ้าเป็นรองเท้ากด ลองนึกภาพตุ้ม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  แค่คิดก็สนุกแล้วฮะ
แม่งเอ้ยมีการเปลี่ยนรองเท้าด้วยแล้วนี่อะไรผมว่าคอไปโอ้ยโดนสไลด์หนึ่งทีแล้วโดนฮุกออกมาที่เลนนอกครับผมตอนนี้แล้ววิ่งใส่แม็กบัตก่อนแล้วสับหนึ่งครับผมไป2แน่นอนหมดแน่นอน2ก่อนเลยทีนี้สนุกกูแล้วล่ะ แม่ง สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวบอกเลย นี่แค่2ตัวก่อนนะครับผมยังไม่อยากจะคิวเยอะนะเจ็บมือ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆอะแวบๆอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย กายเดเตอร์มี PK ครับผม เรามาดูสกอร์กันนิดนึงครับตอนนี้ เป็นนินจานะที่รวยนะครับผมตอนนี้ โอ้ยที
นินจาเล่นดีนะ4 ตาย 1อ่ะรวยมากด้วย
ใช่
เวลเขาไม่เยอะแต่ว่าเขามีเงินเยอะมาก
ใช่เขามีเงินในกระเป๋าฟาร์มเก่งครับผมตอนนี้แล้วทุบทันทีแล้วฟินดีเรียบร้อยผมไม่ทันกูด้วยเฮ้ย มึงเอาขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ขนาดซูมยังไม่ทันนะ ก็มาดิครับโดนทุบโดนสีดโดนสีด สีดกูจะสีดทำไมเนี่ย นี่ครับผมเราจับไปหนึ่งก่อนเลยตรงนี้มาทุบทำไมอะอะไรล่ะแม็กบัส
มานาหมดอ่ะ
อุ้ยหมดว่ะหมดว่ะเพื่อน หมดสต็อก หมดสต็อกหนึ่งทีแล้วไล่ตีธรรมดาก็ได้ว่าหมดสต็อกหนึ่งทีแล้วรอ power supply ครับผมตอนนี้เฮ้ยขออภัยรอบัตรชาลิสนะครับผม cooldown เสร็จแล้วเรียบร้อยผมตอนนี้ บัตร cooldown เสร็จแล้วรีบวิ่งธรรมดาก็ได้เก็บอีกหนึ่ง คิวเรื่อยๆคิวเรื่อยๆแฮตทริกไปแล้วอะหมดต้นถ้ามึงเอาหมดนี่คือมึง annihilation ต้น
อันนายบ้าเลยมานากูไม่มีรอลุ้นเลย
กูรำไว้แล้วเนี่ยกูรำไว้แล้วแล้วต้นมาบัวขาวโชว์หน่อยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ไอ้ต้นสถานการณ์มันบังคับให้มึงต้องสู้ต่อ คนอ่อนแอแล้วที่กลับบ้าน โอ้ยแม็กซ์ไม่ช่วยพวกด้วยเฮ้อตีหนึ่งทีแล้วนี่ครับผมโอ้ยกูตายก็ได้ดิกดอก อุ้ยหลบได้พีเคหลบเฮ้
A gruesome twosome.
ย โอ้ยหลบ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 อย่าเพิ่งนี่ไงหันไปตีด้วยเป็นไงล่ะครับผม แม่ มึงต้องว่างขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> เกือบตายครับผม เลเวล10เอ้ยขออภัย เลเวลนะครับผม19แล้วนะครับ โอ้โห อีกทีมึง10เป็นนะต้นมึงใจเย็นหน่อยเพื่อน
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆนวด
ห่างกันแบบประมาณ3ช่วงตึกได้นะตอนนี้นะครับผมคือเยอะมาก ว่าจะมีใครที่ ที่มึงกลัวบ้างตอนนี้ทำจริงๆไม่น่ามีแล้วเนาะ ไม่น่ามีแล้ว ไม่จะกลัวใครนะครับผม ออกใครเดีย ไม่น่ามีใครกลัวแล้วผมเพราะว่าโอ้โหการเล่นเองก็ออกเป็นโคเด็กครับผม มึงใช้ได้เลยใจมันใช้ได้ครับผม
โอ้โหเอาไอคอนมาตบมันเลยปะกดดิมานาเด้งรัวๆ
เออดิถ้าตบรัวๆยับๆไป รวยขนาดนี้ คุณผู้ชมคิดว่าเราจะคิวได้เท่าไหร่ครับผมตอนนี้ สกอร์ kill อาจจะไม่สวยงามแบบว่า kill เป็น15ตัว20ตัวภายใน20นาทีนะแต่ว่าเป็น20นาทีที่เรารวยแบบโดยที่เราไม่ต้องสนใจใครเลยเราฟาร์มของเราเองครับผมนี่คือคุณผู้ชมสามารถทำไปเล่นได้นะผมรวยได้คุณก็รวยได้นะครับผมกูเหมือนขายตรงเลยตอนนี้อ่ะเอาเข้าไป
<laughs>
มาทุกคนมาเฮ้ย
เอออยากให้ทุกคนมี passive income
ใช่ครับผม คุณไปหาคนมาสมัครด้วยนะครับผม
<laughs> เพื่อนขายตรง เขาบอกว่าชิปเปอร์ไม่ออกจากป่าเลยเว้ยแม่ดูชิปเปอร์ ออกก็มาฆ่าดิครับ
เออ เฮ้ยนั่นอะไรเฮ้ยแม็กวัดโถช่ำ
<laughs> เจอต่อเจอ
โชว์ช่ำโชว์ช่ำ มานี่ มานี่มานี่กระดูกกระดิกเหรอตุกติกเหรอครับตุกติกเหรอครับ คุณจะตุกติกสิครับ ตีตีตี โอ้ skill มันขออภัย เขาเรียกว่า effect skill สวยมาก
เอกนี่ยังเท่เนาะ
เท่มากแล้วมันเด่นชัดมากอะแบบ มันจ้าบอะจริงนะจริงอะจริง เราไปดีกว่าครับผมใจเย็นครับนี่ครับมาเป็นอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะไรแตะเนื้อต้องตัวหน่อยขอแตะอ่างหน่อยหนึ่งทีแตะอ่างเอ้ย มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ยังไงวะต้น <laughs> สงสัยมันยังไม่ถึกไม่พอผมขอออกเป็นเกราะก่อนนะฮะ เอาเกราะร้อยมาเลยครับผม
เฮ้ยเข้ามาฟาร์มป่าเราเฮ้ยมันรู้เว้ยเรา
เฮ้ย
stack กัน 3กองเว้ย
อยากได้บ้างว่ะสงสัยอยากได้บ้างว่ะ ก็ดีแบ่งๆกันนะผมคนไทยเหมือนกันนะ ตลกเรากูไม่ใช่คนไทยเอ้ย อะไรอะไร อะไรลองเหรอ เอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุกอันเจอเฮ้ยโอ้โหโดนทุกสิ่งอันนะผมตอนนี้ก็กดเกาะร้อยผมแล้วลองบ้างครับตอนนี้เอาตัวไหนดีวะกูฟันไปหนึ่งตัวแล้วเรียบร้อยผมแตกฮะ ถึง หน้ากระดานเรียงหนึ่งปฏิบัติเอาครับผมหน้ากระดานเรียงหนึ่งแบบนี้ก็จับไปก่อนแล้วหนึ่งตัวผมแล้วพุ่งต่อฟันสี่สองต่อสามอ่ะกูมันกูแล้วคนเดียวนะ เหมือนมึงมันเกินไปต้นตอนนี้มันอยู่คนเดียวนะ เรามาจบเกมนี้ดีกว่าครับผม ตีครับผมตอนนี้โอ้โหดูเลเวลครับผู้ชม23 นาทีเลเวล22นะฮะแบบเลปกติเขาจะมีแต่แบบ นาทีละคิวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นาทีละเวลนะครับผมอ่ะโอ้ยตัวปลอมตัวปลอม นาทีละเวลฮะ ถ้า30เลเวลนี่ เรา30 นาทีนี่ไม่30เลเวลเลย
โอ้มันก็เกินไปมันตัน25
โอเคโอเคเราไปแล้วไป <laughs> คาร์บอร์ดดีกว่าสงสัยเหตุการณ์คาร์บอร์ดต้องเกิดขึ้นแล้วครับผมเรียกว่าการ car bomb นะผมเขาเรียกว่าเราจะไป bomb ในบ่อนะฮะ เป็นที่ต้องการของสังคมมากตอนนี้ยืนทำตัวแบบว่าก็มาดิครับ ไม่ต้องแล้วตอนนี้ โอ้ยังจะมาฟาร์มครับผมนิดนึงก็เอาฮะ
คือเขาเกิดหมดไงเราก็ถอยมาก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ให้เขาออกมาข้างนอกเราฆ่าเขาทีเดียวน่าจะง่ายกว่า เอ้าแตกไม่ติดด้วย
อ้าว ทำไมวะ
วิ่งไม่สุดนะฮะเมื่อกี้ต้องวิ่งอีกหน่อย
อุ้ยเพื่อนโดนครับผมทางด้านของการเล็ดฆ่าฟินไปนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ยังพอเกิดได้นะโคเด็กของเขายังพอหากินได้อยู่นะผมแล้วตอนนี้เปิดแล้วครับ เราเองก็มาเลยครับผมนี่ครับแล้วกดเกาะร้อยไม่ทันนะผมตอนนี้โอ้โหเจ็บมากกดเกาะร้อยพยายามจะกดอยู่แล้วยกร้อยไว้หนึ่งทีครับผมเกือบตายผมแล้วลงมาเรียบร้อยผมโดนกระเล็ดยัดหน้าไปฮะ
โอ้ยนินจาเขาได้ฮาคอนแล้ว
โอ้โห เฮ้ยจ่ารวยมากครับเอาจริงๆอ่ะเราตายหมดทีมหรือเปล่าผมตอนนี้ผมแล้วแบ็กสมิธ PK ออกมาก่อนครับเป็นทางด้านของอเมริกันนะที่อาจจะไม่ได้ค่อยเข้ามา fight นะก็เลยแพ้ปะวะ
เฮ้ยเอาเรื่องนี้ต้อง BKB นะเนี่ย
เราต้องเรียกไอ้พวกที่เมื่อกี้มันกบฏมา เขาเรียกว่ามามอบตัวให้กับเราแล้วหรอครับผมไม่ได้แล้วครับเราต้องการปราบกบฏแล้วฮะเฮ้ยทีมนึงเริ่มจะแข็งข้อนะไม่ใช่แล้วแบบนี้
เขาตัวตัดเยอะเว้ยเราเดี๋ยวทีเนี้ยจะมีชังเกิลเฮดชิลละชิลละพวกแรลลี่แม็กมัดกันเล็ดกาเดเตอร์ทั้งหลายเขาจะทำอะไรเราไม่
ไม่เป็นไรเขาทำเพื่อเราหมดแล้วตอนนี้ ค่อยๆไหลไปครับผมตอนนี้ต้องรีบเขาเรียกว่า รีบจบนะครับผมเพราะอีกทีมเดี๋ยวจะเกิดนะฮะ คือขนาดเกมอีกทีมมึงยับขนาดนี้นะนินจาเองยังคิว8ตาย5นะครับผม คือของเยอะนะมีฮาคอนมีแยกร่างครับผมมีดูดเลือดมันเยอะไปปะวะ นี่มันเจอบัตรทูเหมือนกูเนี่ยนี่ลองครับผมเอาเสียบไม่โดนเนี่ยเสียบไม่โดนเนี่ยเอาคอไว้หนึ่งทีเอานินจาไปไหนผมเรียบร้อยล่วงไปหนึ่งครับชนะแบ็คสมิธไปแล้วจะทุบแบบเพื่อนจะทุบกูทุบก่อน ทุบก่อน เรียบร้อยต่อเนื่องครับผมคิวที่2ครับผมมาดิครับผมดูดย้อนคอไว้ก่อนตีทีแล้วก็ทุบก่อนย้อนกลับเอาตายก่อนนะผมตายก่อนย้อนนะตอนนี้นี่ครับมาอย่ามาต่อนย้อนมันต่อนย้อนมันช้ายังไงแม็กมัดเรียบร้อยคาบอทุบตรงนี้แล้วคอกลับมาก่อนตัดสายไม่ทันก็ตายไปซะเรียบร้อยผมตรงนี้กันเล็ดฮะเฮ้ยกันเล็ด เดี๋ยวกูช่วยเด็บป้านเพื่อนมานี่มานี่มานี่นี่ฮัลโหลอยู่ไหนแหม แพรวพราวจริงๆ โอ้โห
โอ้ไม่มีดัดอะดัดกดไปแล้ว
กูเข้ามาทำไมวะเนี่ย
แล้วกูเข้ามาทำไมอะ
กูก็ถามมึงเนี่ยที่ผาย
<laughs> เอาเข้ามานี่แล้วเอามาไกลเลยเอาทีนี้
โอ้ ยาวๆเอา
เอาไปไหนต่อดีไปไหนต่อดีเอา
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยแม่งอยู่ตรงเนี้ย
อยู่นี่กัน
<laughs> เขาเรียกว่ามาจังหวะแบบว่าอีกทีมันตั้งตัวไม่ทันไง มาแบบจากข้างๆมาจากแถบลุ่มทะเลน้ำลึก อีกทีนึงไม่ทันจะตั้งตัว
โดนดัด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 มีคนดัดกู
โอ้เจ็บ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 
อ่ะกูแอบดูนี่กูแอบดูนี่ไม่มีใครเห็นอะ
มันเห็นดัดที่ผาย
เห็นดัดมันเห็นแค่แป๊บเดียว นินจาจะชังเฮดแล้วถ้าเขาได้นี่ทีมเราเละเลยนะเว้ย
เอาวะเฮ้ย
ไมเคิลก็แพ้นะนินจาเนี่ย
สรุปแล้วนี่กูจะแพ้เหรอเนี่ย นี่กูเกิดขนาดนี้กูจะแพ้
อืม
พูดไปก่อนใช่ป่ะแบบว่าให้มันตื่นเต้นความจริงอะ นินจาเองก็โอ้โหของมันก็เยอะแปลกๆนะ เจ้าทางด้านของกาเดียเตอร์ก็มีล็อกขานะครับผม ไม่ไหวละไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหวละมาไหวแล้ว นี่ครับผมตีไปหนึ่งทีหลังแตกแล้วโดนฮุกอุ้ยเกือบหมิ่นนะผมหมิ่น คุยไปนิดเดียวฮะ นี่กูถามจริงอะจะ PK เข้ามาถึงไหมเนี่ยถ้าเพื่อนเขาบวกกันเนี่ย <laughs> ออกไหมที่บ้านกลับตัวกลับใจเถอะ
เดี๋ยวให้เขาตีบ้านใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้วเรารอดูเพื่อนอยู่คุยกับเพื่อนอยู่
อ่ะรอตรงนี้แหละครับผม แผนใหม่นะผมแผนใหม่ครับตอนนี้ แม่แผนแรกไม่สำเร็จพอรอแผนต่อแล้ว PK เข้ามาผมแล้วจัดแม็กมัดก่อนเลยผมตรงนี้สับไปหนึ่งก่อนนะผมแล้วจัดหนึ่งก่อนแล้วพอไว้ผมแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป้าหมายเป็นนินจาซูเรตจะเปลี่ยนเป้าหมายสลับปรับเปลี่ยนแล้วสลับปรับเปลี่ยนแล้วสองครับผมตอนนี้แล้วทางด้านของเมดิเคนเก็บไปหนึ่งครับตอนนี้แล้วด้านหลังยังไงล็อกร้อยไว้หนึ่งทีแล้วโพโตคีกำลังมาผมตอนนี้โดนล็อกขาไว้โอ้โห มึงไปไหนเพื่อนมานี่มานี่มานี่ยาวๆไปเพื่อนบอกแล้วอยู่ยากหน่อยครับผมแฮตทริกกันไปแล้วตอนนี้ผมแล้วเป็น quad kill แน่นอนนะตอนนี้แล้วก็จบครับผม โอ้โห สรุปให้ฟังหน่อยว่าอะไรที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้ถามจริงครับ ไม่รู้ผมตอนนี้ขออีกหนึ่งทีแล้วกันขอคิวแล้วกันเอามันครับมันหนักเลยทีนี้ โหเร็ว เอาว่าก็จบไปสำหรับเกมนี้นะครับผม19 kill ตาย7เอ้ยขออภัยตาย2 assist อีก7นะครับผมไอเทมก็จะประมาณนี้นะผมเอาไปเล่นได้นะครับความเร็วโคตรๆโดยที่มีเพื่อนเป็นทางด้านของ The Shipper นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไม่ต้องถามนะว่าม้ากับลาแข่งกันใครจะชนะ เพราะว่า ฮะ
ใครจะชนะวะ
ก็ต้องม้าเดี๋ยววะ เพราะม้าดูด
อ้าวต้องลาไม่เหรอ
ไปละ <laughs> ไม่
<laughs>